สวัสดีตอนเช้ากับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้กบอยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยครับ ตอนนี้รอเตรียมตัวขึ้นรถจะไปบางแสน ตอนนี้หารถอยู่ <laughs> รอรถอยู่ เราไปดูตั๋ว วันนี้ เจ้าชายกบพาไปเรื่อย ไปซ้ำบางแสนอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นรถกี่โมง นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ ไม่รู้ว่าออกกี่โมงนะแต่ว่าขึ้นรถแล้วเป็นรถมินิบัส ไปลงวงเวียนบางแสน ครับแล้วเราก็มาถึงบางแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องหาอะไรกินก่อนแล้วล่ะโอ้มาถึงมีเซเว่นด้วย ปะวะ ใช่ไหม เอ้ยน่าจะใช่นะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่ชายหาดบางแสนแล้วนะครับ ก็เดินมาจาก วงเวียนปาโลมาตอนนี้ก็ ถึงแล้วก็ ท้องก็ร้อง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับเพื่อนๆ ตอนแรกผมก็จะหาคาเฟ่ แต่ก็ไม่รู้ เพราะมันยาวมากนู่น ไกลไปถึงนู่นเลยโอ้เป็นกิโลอ่ะ นู่นเลย อันนี้เป็นทางเดินที่ เขาทำไว้ให้เดินเลียบชายหาดนะครับ เขาทำไว้ให้เดินนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันดูดิว่าวันนี้จะได้อะไรกิน ตอนเช้าหิวข้าว ไป สุดท้ายก็ได้แล้วครับไก่ไก่ไก่ เดี๋ยวหาที่นั่งกินก่อน หาที่นั่งกินก่อนนะจ๊ะ ก็หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยนะครับก็ ยังไม่ค่อยอิ่มเลย ตอนนี้ก็เดินหาน้ำแล้วก็หาเซเว่นหรือไม่ก็หาคาเฟ่นั่ง ตอนแรกว่ามีแผนจะเดินไปเรื่อยๆนู่นไปถึงนู่น อะไรนะแหลมแท่น แต่ว่าพี่สาวโทรมาพอดี เดี๋ยวต้องส่งโลแล้วโลไม่ตรงไม่รู้ตรงไหมด้วย งั้นเขา เจอกันแล้ว เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อน เจอแล้วครับ น้องโอม
แล้วพี่จะพาผมไปทางขยะทำไม ไปทางนี้ โอ๊ยทางขยะ
อะไรหน้ามันเฮ้ยดูน้องด้วยนะ
เป็นกบ ไม่ใช่คน เด้อมาที
เดี๋ยวไปไหน
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปไหน
เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
ที่พัก
ที่พักให้เรากินอาหารแล้วไปที่พักแล้วก็ ทำอะไรบ้างที่พักเรามีอะไรบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันน้องโอมว่า
มีสระว่ายน้ำไหม
ไม่มี มันเป็นบ้านพักเฉยๆคือเป็นแนวปาร์ตี้อะไรประมาณนี้
บ้านพักเฉยๆโอเค มีคาราโอเกะไหม
ไม่มีว่ะ
เหมือนเป็นบ้านพักเฉยๆ
เป็นบ้านพักเฉย
เรือทุกคนครับผมจะเจอแล้วเรือมาแล้ว เรือช่วยด้วยเรือ ผิดชั้น
ไปก็
ฮัลโหลบางแสน
ฮัลโหลบางแส
ฮัลโหลบางแส
นเราไม่เคยมากันเลย
น ใช่ อุ้ยแต่วันนี้น้ำใสมาก
เพราะเห็น สวยมาก
คลื่นไม่มีโอเค
ทำไมอ่ะถ้ามีเครื่องจะเป็นไง
ก็มันก็
มีคลื่นมันก็ไม่สดชื่นเท่ามีเธอ
ไม่ถ้ามีคลื่นน้ำทะเลมันจะไม่ใส
อะไรของกูวะเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องไปถ่ายลงเมมิก เดี๋ยวกำลังจะไปที่พัก ไปนะจ๊ะหาดทรายสายลมสองเรา
เอาจะใส่หัวเปล่า
ตอนนี้ก็ไปล้างตัวมาเป็นพิธี เดี๋ยว โอ้ยบี นะครับ เราจะไปที่พักนะครับ ใช่ไหมอม
ได้ไปที่พัก
เดี๋ยวไปรีวิวที่พักกัน ถึงบ้านพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน นี่นะครับ เข้ามาก็ อ้าว พี่กุ้งแนะนำพี่แนะนำ
อ๋อ นี่ห้องน้ำครับ
อ้าว
ปวดฉี่ครับ
นี่ครับ อ่ะเราไปดูห้องนอนกัน มีตู้เย็นเอาเสียบตู้เย็นด้วยนะครับ
นี่เรานอนนี้ดีกว่า
ทำไรครับน้องอม นี่ห้องเราไหนรีวิวห้องดิ
ห้องเราเหรอ เปิดมาก็รกเลย
อันนี้แบบเรียวๆ ที่พี่กบปิดม่านเพราะว่าแอร์มันจะได้เย็น ถ้าเปิดแสงมันเข้า อันนี้อะไร มา
คุณขอชาร์จแบตกันไปก่อนเลย
ปัน มารายงานตัวกันเร็ว พิธีกรคนดัง
สวัสดีค่ะปันเองนะคะ
มาช้าด้วย เขาเล่นน้ำทะเลกันไปหมดละ
พิธีกรตั้งแต่
EP ครั้งที่แล้ว
EP ครั้งที่แล้วตอนที่เราไปนั่นกันนะคะ
ไหนดูรีวิวเสื้อดิ รีวิวเสื้อหมุนหมุนหมุน
พี่เช็คพี่เช็ค
หมุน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 ตัว เยี่ยม ซื้ออะไรมากิน เย้
เฮ้ยจะทำของนี่ไม่งั้นหนูก็นั่งตรงนี้แหละ มีฟองอยู่นี่ นี่แก้ว
พี่เขยนะครับ บินโดรน อันนี้ก็กำลังกินกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอ footage ด้วยนะ อะไรมันใช้รีโมทได้ป่ะพี่บอล
ได้ พูดเท่ ตั้งให้ปุ๊บปั๊บคนเดียวอะ
ถอยมาลูกถอยมาถอยมา
กี่พันอ่ะพี่บอล หนึ่งกว่าอ๋อไม่ใช่ตัวที่เป็นออโต้นี่หรอ
นี่ออโต้เนี่ย วิ่งไปนู่นเลย
มันตามเลย
อันนี้มันบังคับด้วยอะไรมือถือป่ะ
เปล่าออโต้
อันนี้แค่ดูปุ๊บปั๊บคนเดียวไง
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ทททนะครับก็
แสน
บางแสนวันนี้เรามาเที่ยวบางแสนกันเป็นหมู่คณะ โน่นทางโน้นก็ ทำอาหารกันอยู่ป่ะ
ไปเราไปตาม
แล้ว เรา
ว่า
ไปตามคนกันดีกว่า
Let's go
ตามมาตามมา
โยโย่
ตามมาดิ ตามมา
ไป
มันงง
ตามมา
มันยืมเจอหลายคนจำไม่ถูก
มา
ตามกบแล้วเจอกบแล้วยิ้มไม่เจอกบ
มันจะชนไหมเนี่ย
ห้องพักแล้ว
ถึงห้องพักแล้ว
มานี่มานี่นี่
ไม่ใช่
ขึ้น
เดี๋ยวมันเข้าห้องไม่ได้
ไม่ได้เข้าห้อง
ไป
นี่ตามมาตามมา นี่มานี่มานี่ลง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 
ไหนตรงนี้เหรอพี่กุ้ง
กูปังไปเคาะลูก กบไปอยู่ตรงหน้าห้องดิ
นี่ครับเรามาตามคนนะครับเพื่อนๆมีโดรนด้วย เรามาดูว่าเขาจะเปิดไหม หลับปะ
ไม่หลับเลยก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย
โดนมาเรียก เปิดกระจกนี้ เปิดกระจกเปิดกระจก
เออ พี่ปูจะไปส่งแหลมแท่นถ่ายรูปเอ้ยตรงชายหาดไปเปล่า
โดนมาเรียกแล้ว
เนี่ย พี่ปูจะไปส่งถ่ายรูปไปกันเปล่า อ๋อ อ่ะภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถนนคนเดินกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินตรงแหลมแท่นแล้วนะครับเพื่อนๆก็
ใช่ค่ะ
ไอเนี่ยไม่ยอมไปถ่ายรูปเขาออกจะสวยแต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดู
เป็นไม้ถือ
มีอะไรบ้าง ไหนโอมลอง บอก ฉันซิมีอะไรบ้าง
แถบเสื้อผ้าอุปกรณ์ใช้ตกแต่งร่างกาย
โมสีชมพู เฮ้ยซื้อ
คือสวยมากมาเดินตลาดคนเดินนะคะตอน เย็นๆคือดีเลิศมากค่ะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูร้านนู้นกันนะคะเดี๋ยวมาพี่โอม ไปเดินกันนะคะทุกคนคือ เขาเริ่มตั้งอะไรกันแล้วอะทุกคนตั้งเยอะแล้วอะค่ะ
ใช่อ๋อ นี่อะไรอ่ะ
ของเล่น
เฮ้ยอยากดูเคส
ก็นี่นะคะกำลังจะเลือกว่า
มีโดมิโนป่ะ
จะอะไรดูเอ้ยอันนี้ก็น่าเล่น
ดีกว่า
โดมิโน
เอาโดมิโนดีกว่าโดมิโนดีกว่า
100 กว่าบาท
กบได้ของที่ต้องการแล้วครับ เคส เปลี่ยนเคสอีกแล้ว เปลี่ยนเคสอีกแล้วฉัน เดี๋ยวไปเดินกันต่อเดินกันต่อเดินต่อ นี่เราก็มานั่งกินกันนะครับ <laughs> ของกบได้เป็น ทาโกยากิของโปรดแล้วก็
อันนี้คืออะไร
แซลมอนดองยำแซลมอนซาซิมิ
เอาช้อนจิ้มมาพี่ใหญ่ตัว
ครับก็ตอนนี้ก็เดินถนนคนเดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว จะกลับที่พักนะจ๊ะตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วก็ มีกิจกรรมทำร่วมกันนิดหน่อยนะครับกับครอบครัวแล้วก็ เดี๋ยว ก็คงสักพักแล้วก็น่าจะแยกย้าย ไว้ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้า